สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่ามาเด้อภูเวียง อยู่ในพื้นที่ของคฤหาสน์หรูหลังงาม และเป็นที่ตั้งของโรงงานบริษัทชาภากรุ๊ปที่มีคุณณิชาภาเจริญภาคินรัตนะเป็นเจ้าของทั้งหมด ปกติลูกค้าที่มาทานกาแฟก็จะสามารถเข้าชมคฤหาสน์ได้ฟรีนะครับ ก็จะแบ่งกันเป็นรอบๆรอบละ สามสิบ นาที แต่ตอนที่เรามาถึงนี่มีจังหวะว่างทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยพาเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยออกมาเป็นส่วนของร้านกาแฟกัน ก่อนที่นักท่องเที่ยวคนอื่นเขาจะมากันเยอะๆครับ ปกติค่าเข้าอย่างนี้เขาคิดยังไงอะครับ
ก็คือเงื่อนไขในการเข้าชมบ้านเราจะกำหนดไว้ว่าให้ซื้อเครื่องดื่มของเราหนึ่งแก้วต่อหนึ่งท่าน
ที่ร้านกาแฟด้านหน้า
ใช่ค่ะที่ร้านกาแฟด้านหน้าหรือว่าทานบิงซู
ครับ
หรือทานอาหารหรือซื้อของฝาก
มีราคาจำกัดไหมครับว่าเท่าไหร่
คือไม่จำกัดเลยค่ะแค่เริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเครื่องดื่มจะเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็นำใบเสร็จไปแลกคูปองเข้าชมบ้านได้เลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งการเข้าชมบ้านเราก็จะเปิดเป็นรอบอย่างวันธรรมดาเราจะเปิดสามรอบค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็วันหยุดอาจจะยาวนานหน่อยเพราะว่าคนจะเยอะช่วงวันหยุดกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เมื่อเข้ามาในบ้านแล้วนะคะห้องแรกที่เห็นนะคะก็จะเป็นห้องทำงานของคุณณิชาภาเจริญภาคินรัตนะค่ะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงจำกัดค่ะบรรยากาศภายในห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะทำงานค่ะซึ่งคนที่เข้ามาดูภายในบ้านนะคะก็สามารถนั่งโต๊ะนี้ได้หรือว่าเข้ามาแล้วสามารถนั่งบนโซฟาได้ทุกมุมของบ้านเลยขออย่างเดียวคือไม่หยิบจับหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของภายในบ้านค่ะบริเวณมุมทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องทำงานที่ว่ามีโซฟารองรับแขกคือเวลาเราจะคุยงานกันนะคะ
ครับ
ก็จะใช้ห้องนี้เป็นห้องรองรับอย่างล่าสุด Miss Universe Thailand ก็มานั่งคุยงานกันอยู่ห้องนี้เพราะว่า
อืม
เราเป็นสปอนเซอร์ให้กับทาง Miss Universe Thailand ขอนแก่น
อ๋อ
ปี สองพันยี่สิบสาม ทางนี้นะคะก็จะมามุมเปียโนค่ะเด็กๆที่มาก็จะชอบชอบมานั่งมุมนี้นั่งเล่นค่ะ
อ๋อเปียโนอยู่นี่เอง ครับ
ก็จะอยู่บริเวณหน้าห้องของคุณยาย
เขาก็สามารถที่จะดีดอะไรได้เงี้ยเหรอ
ได้เลยค่ะนั่งนั่งเล่นได้เลยเนี่ยแหละค่ะเด็กๆมาก็จะชอบมานั่งบริเวณมุมนี้ค่ะอย่างเมื่อเช้าที่มาคณะทัวร์คุณครูจังหวัดเลยก็จะมีคุณครูคนหนึ่งที่เล่นเป็นก็จะมานั่งเล่นห้องถัดมานะคะก็จะเป็นห้องคาราโอเกะค่ะซึ่งห้องนี้ก็ใช่ค่ะจะมีการใช้งานจริงๆเพราะว่าบางทีคือมีการสังสรรค์ภายในครอบครัวก็จะมาห้องนี้แต่เราก็เปิดให้คนนอกเข้ามานั่งถ่ายรูปได้เหมือนกัน
ก็คือเป็นห้อง meeting อะนะฮะโอเคห้อง
ใช่ค่ะเป็นห้อง meeting ก็จะมีกีตาร์ที่ว่ามีลายเซ็นของคาราบาวด้วย
อืมน้าแอดน้าแอด
ค่ะ ใช่
แกมามาเป็นแขกหรือว่ามามาจัดงานจัดคอนเสิร์ต
ตอนนั้นมีคอนเสิร์ตใช่ค่ะมีคอนเสิร์ตที่นี่เลยที่มาเดอร์ภูเวียงเลย
อืมอ๋อ ให้
ใช่
อ๋อ
คนนอกเข้ามาดูได้ไหมโอ้ยคนเต็มเลยดิ
ใช่ค่ะใช่ เยอะค่ะเยอะ
ใช่ไหม
ค่ะก็จะมีกีตาร์โชว์ห้องนี้ก็คือเป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่ว่าเก็บเสียงเลย รูปท่านประธานนิชาภาเจริญภาคินรัตนาค่ะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงจำกัด
ครับ
ก็ท่านเป็นคนที่โฟกัสกับงานทุ่มเทกับงาน แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนด้วย ชาภากรุ๊ปเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า สาขาทั่วประเทศแล้ว
ครับ
แล้วก็เร็วๆนี้จะขยายอีก สอง สาขาที่กาญจนบุรีกับเชียงใหม่ค่ะ
อืม
ด้านนี้นะคะเข้ามาแล้วก็จะเป็นห้องของครัวเบาค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็จะตกแต่ง interior เป็นคล้ายๆกับห้องรับประทานอาหาร แต่ไม่ได้เป็นทางการเหมือนอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับสายปาร์ตี้มากกว่าค่ะ เพราะว่าจะเป็นครัวครัวเบาขนาดเล็ก ซึ่งสามารถทำอาหารภายในนี้ได้ ห้องถัดมานะคะจะเป็นห้องรับแขกค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องโถงสูง มองขึ้นไปก็จะเห็นเป็นตัวโคมไฟ
อืม
ซึ่งเด็กๆเข้ามาเด็กๆก็จะชอบมานั่งมุมนี้กัน แล้วก็จะชอบบอกว่าชอบโคมไฟมากเลยครับ ดูใหญ่อลังการ
อ๋อ
ซึ่งถ้ามองจากด้านล่างขึ้นไปนะคะ จะเห็นเป็นตัวชั้นระเบียงของชั้นสอง ในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร ซึ่งเราจะใช้รับแขกผู้ใหญ่ ก็คือแขกผู้ทรงเกียรตินั่นแหละมานั่งในห้องนี้
ครับ
เพราะว่าจะเป็นห้องที่ private มากกว่า อย่างที่เห็นคือมีประตูปิดด้านหลังเรา
อืม
ค่ะ ก็ใครเข้ามาก็จะมานั่งห้องนี้
ขึ้นมา
ข้างบนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องพักก็คือห้องนอนค่ะ แต่ว่าจะมีสองจุด
ครับ
สามจุดค่ะ ก็คือจุดแรกจะเป็นห้องพระ
อืม
จุดที่สองจะเป็นระเบียง ซึ่งมองออกไปก็คือจะเห็นทั่วเลยทั่วบริเวณของเราเลย
อ๋อเป็นเป็น terrace อ่าสำหรับออกไปยืน
ใช่ ใช่ค่ะ อีกจุดหนึ่งก็เป็นระเบียงเหมือนกัน ซึ่งมองออกไปจะเห็นเป็นเขาอุทยานแห่งชาติภูเวียงค่ะ
อ๋อ
ใครที่ขึ้นมาก็จะต้องมาหยุดที่มุมนี้ก่อน
ส่วนใหญ่คนก็จะมาถ่ายรูปตรงจุดนี้ก่อนนะ
ใช่จะมาหยุดตรงนี้ก่อนก่อนที่จะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนค่ะ
ครับ
ถัดมานะคะที่จะพามาดูก็คือห้องพระค่ะห้องพระ
ห้องพระ
ซึ่งห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องที่ว่าวิววิวดีมาก พอมองออกไปด้านหลังก็คือจะเห็นเป็นพื้นที่ของทางบริษัทเรา
อืม อืม
นี่ก็จะเป็นห้องพระนะคะ
สวยสวยฮะ อ๋อจะเห็นโอ้
นี่มองออกไปก็จะเห็น
นั่งสมาธิสวยเลยนะฮะตรงนี้
ครบเลย ทางด้านนู้นนะคะที่เห็นกำลังตอกเสาเข็มอยู่ก็เป็นพื้นที่ของบริษัทเราเหมือนกันค่ะ
อื
ใช่
ม
ลานโล่งๆที่เราเห็นนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเราจะทำเป็นบริษัทโรงผลิต ซึ่งตอนนี้โรงผลิตของเราอยู่ที่บริษัท
อืม
เจ พี เอ็น Intertrade อำเภอเก้าเลี้ยว
ครับ
จังหวัด นครสวรรค์ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เดินขึ้นบันไดมาก็จะเห็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราก็คือนกยูงค่ะ สวยมาก คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมที่ว่าใครมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูป
นี่นี่คือของจริงแต่สตาฟเหรอครับ
สตาฟค่ะ ใช่ ดูจากตาน้องได้ <laughs> ส่วนใหญ่ชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนส่วนตัวทั้งหมดเลย
ครับ
ค่ะ ถัดมามุมนี้นะคะจะเป็นมุมของระเบียงค่ะ ซึ่งถ้ามองออกไปก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆของทางมาเดอร์ภูเวียงทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ บริเวณนี้สามารถมองไปเห็นห้องโถงข้างล่างได้เลย
อ๋อห้องที่เมื่อกี้เราไปถ่ายกันใช่ไหมครับ
ใช่ห้องที่เมื่อกี้เราไปถ่ายก็คือห้องรับแขกค่ะ
อืม
เด็กๆก็จะชอบมายืนมุงกันอยู่ตรงนี้ แล้วตะโกนคุยกับเพื่อนด้านล่าง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านครัวเล็กๆอีกครัวหนึ่ง เพื่อที่จะเดินออกไประเบียง ตรงนี้ค่ะระเบียงตรงนี้มองออกไปเราจะเห็นเป็นอุทยานแห่งชาติภูเวียงด้วย ท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็น มาเดอร์คาเฟ่ก็คือจะจำหน่ายเครื่องดื่ม ซึ่งเครื่องดื่มที่นี่ใครมาก็ต้องบอกว่ากาแฟอร่อยมากๆเลย
อืม เวลามาร้านกาแฟร้านเนี้ยมันจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนมันก็ต้องข้างหน้าเนอะ
อ๋อใช่ต้องคาเฟ่ค่ะต้องคาเฟ่
ต้องคาเฟ่
อ่าโอเคเรา
ก่อนเลย
ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลย
เราไปตรงนั้นแล้วกัน
เพราะว่าพอคนมาหน้าคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะมาอยู่กันตรงบริเวณสวน เพราะมันจะร่มรื่นที่สุดแล้วบริเวณนี้
ครับ
จริงๆแล้วเข้าได้ประมาณสองทางค่ะ ทางฝั่งนู้นกับทางฝั่งนี้ อยากพาชมสวน <laughs> นี่ค่ะจะมีมุมน้ำตกด้วย
แล้วท่านประธานได้เดินเล่นเดินอะไรบ้าง
มีเดินค่ะ เดินเดินมาตรวจงานบ้าง เดินมากินกาแฟด้วยค่ะ เข้ามาข้างในก็เป็นร้านกาแฟค่ะ